สั่งมาผอมทิพย์เนาะยินอยู่ผีมาใกล้ๆเพราะว่าตอนนั้นแล้วรถมันไปบ่หอดมันหอดแต่มองนี้ก็เลยว่าเอาลงมองนี้เทหรือยังวะนี่สบายดีเนาะทุกคนก็มาพบกับช่องทิพย์ Channel เนาะซึ่งในตอนนี้ทิพย์ก็อยู่ที่ห้านน้ำปั่นเนาะหาก็มาแต่นวดเนาะท่านผู้ชมซึ่งมื้อนี้ทิพย์ก็สิพาทุกคนเนาะเอาอีหยังก็กิจวัตร <laughs> กิจวัตร1วันเนาะมาให้เบิ่งเนาะหลังจากแบบว่ามื้อที่ชิลๆอยู่บ้านเนาะที่เฮ็ดหยังแหน่เนาะถ้าบ่ได้ออกงานแบบว่าไปนอกไปถ่ายคลิปอยู่นอกหรือว่าไปงานก็อยู่บ้านเนาะ ตู่ใต้ ตู่ใต้ หมดเมืองมีตู้เดียวตู้นี้ใต้แล้วก็บ่มีบอนนั่นบ่มีบอนกดเงิน <laughs> สิไปเปลี่ยนติดรถถ้ามันบ่พอก็ได้ติดหนี้ไว้ก่อน ไป ท่านผู้ชมผู้บ่ถ้าแบบว่า ถ้าสมมุติว่าผู้ใดแบบอยากมาเอาเมียลาวหรือว่าแบบว่าอยากมาอยู่ลาวจังซี้เนาะถ้ามาลาวนะสิเฮ็ดธุรกิจประเภทใดมันจึงแบบไปได้ดีในตอนนี้เนาะพี่น้องนี่ <laughs> งานแบบนี้เลย คนลูกค้าเต็มเลยให้เพิ่นเบิ่งดู ลูกค้าเต็มเลยท่านผู้ชมอันนะ อันนี้เป็นร้านแป้งรถเนาะร้านแป้งรถแล้วก็แบบว่าร้านอันขายเครื่องอะไหล่รถอิหยังทั่วไปซี้นะแต่ขายดีเนาะแล้วก็รองลงมาก็เป็นร้านจีน ร้านจีนอยู่ในนี่ก็ได้ขายดีเนาะมีทุกอย่าง <laughs> คือแบบว่ามีโทรทัศน์ก็มีรถถอกรถไถเนาะเครื่องปั๊มน้ำเครื่อง รถยนต์อิหยังต่างๆเขาจะมีขายครบเนาะเขาจะได้ขายดีแต่ว่ามื้อนี้หั้นทิพย์มา เปลี่ยนติดรถเนาะเดี๋ยวสิไปถามว่า เปลี่ยนติดรถนี่เท่าใดเพราะว่านี่เด้ให้พี่น้องเบิ่ง อันรถมันเหียนแต่ว่าอันนี้มันยังดีอยู่ติเนี่ยเนาะดีอยู่เดะเนาะ อันมีคนบอกให้มาเปลี่ยนว่าซั้นมันเก่ามันก็ยังดีอยู่นะ <laughs> หันเลยแต่ว่าสิได้อ้ายซ้ำนี่นะมันเหียนแล้วบ่ นี่รถนี่
เป็นกองเป็นกอง ไหน
<laughs> นี่รถนี่มันเหียนหรือยังซ้ำนี่นะ
ยัง
ยังบ่
ยังลาอยู่
อ๋อแสดงว่าบ่ต้องเปลี่ยน
มันเป็นไงมันแหวบมันแหวบมันแหวบยางมันอ่อนยางมันอ่อน
แต่ว่ามันอันยังใส่ได้อยู่เนาะ ที่นาเด้
ยังใส่ได้เยอะยางมันอ่อน
เออมันบ่ได้เป็นหยังเนาะมันบ่ต้องเปลี่ยนแม่นบ่ โอ้บ่ต้องเปลี่ยนเพิ่นว่า <laughs> สั่นก็บ่ได้บ่ต้องเสียเงินเนาะแล้วก็อยู่นี่ดีนะพี่น้องร้านนี้ก็เป็นร้านดีเนาะร้านที่มาอิหยังก็มื้อก่อนมาซื้อกันนอกเนาะเพิ่นจะแบบว่ามีบริการแบบสูบลมยางฟรีโดยที่บ่ต้องเสียเงิน
ถ่ายเอาสางมา
ถ่ายเอาสางเนี่ย <laughs> เดี๋ยวถ่ายเอาสางว่าซั่น
อย่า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 
<laughs> นี่เพิ่นบอกว่าบ่ต้องเปลี่ยนเนาะยางยังดีอยู่เด้นี่พี่น้อง อันน่ะเพิ่นว่ายางมันยังใส่ได้อยู่ยังดีอยู่ สติบ่ส่ำนี้ที่ว่าสิมาเปลี่ยนเนาะ
คนเล็กด้วยฮะ
แต่ว่า
ฮะเอ้ยโย่
<coughs> เจ้านายมานำ
คน
นี่เนาะ อันนี้ก็ยางมันยังเป็นตาตุ่มอยู่พี่น้อง ยังใส่ได้อยู่เพิ่นว่าก็เลยบ่ต้องเปลี่ยน นี่เนาะลูกค้าหลายหลาย แต่ละมื้อสิขายดีประมาณนี้แหละ อันนี้ ที่มาซื้อกันนอกเนาะ เด้แบบเดียวกับที่ซื้อมาน่ะแต่มันบ่มีสีดำ สีดำบ่มี เนี่ยเนาะ อันของไทยเด้ออันนี้นะที่ทิพย์ซื้อนี่ อันนี้เป็นของไทยแล้วมันจะมีแบบว่า หนังสือไทยทางใน นี่อันนี้ก็ร้านเพิ่น ขายทุกอย่าง ขายเกี่ยวกับพวกเครื่องอะไหล่ นี่ลูกค้าเต็ม แล้วก็อันนั้นก็ในตลาดพี่น้อง เข้าไปหันก็เป็นอาหารจีนสั้นเฮาก็สิกลับสิไปนวดต่อเพราะว่า บ่ได้ <laughs> เสียเงินแล้ว <laughs> เออบ่ได้เสียเงินแล้ว สั่นเฮาก็สิเดินทางต่อนะพี่น้องขอบใจหลายเด้อ
เจ้าเจ้า
ไป ไปนวดบ้าง อยู่บ่ อยู่บ่ผู้นวดค่ะ ไปนวดอยู่บนบ้านเรือมาล่ะ นี่เนาะทุกคนมานวดแต่ว่าอันผู้นวดเพิ่นบ่อยู่ เนาะเดี๋ยวอันตายกำลังไปนำ พี่น้องตอนนี้ก็
มัน
ฮอดบ่อนนวดแล้วเนาะแล้วก็อันนี้ ตัวที่พี่น้องฝั่งไทยฝากมาให้ย่าเนาะเอามาลอง <laughs> ใส่ลายมือเลยแหละแล้วก็มื้อนี้เอามานวดให้หมอนวดให้เนาะ ขอบใจละขอบคุณหลายๆเด้อที่ฝากมาให้ อ่ะลองหมอ <laughs> นวดเนาะ
มันสิดี
คือสิดีบ่
หอมสิหึนๆนะ
หอมเนาะ ด้นๆก็มานวดถ้ามื้อใดแบบว่างๆก็มานวด นวดแล้วก็พอไข้ขึ้นแหน่ เฮาอัน นวดแล้วก็ไปหามนักคือเก่าก็เป็นคือกัน
เดี๋ยวหนังกิน
ให้น้องกินแน่
ไอ้น้องคิดว่าแน่ละ
ปอกให้มันนะ หนวดมันเบิ่งก็เบิ่งก็ได้แต่ว่า
ได้ มีแฟนคลับฝากมาให้
อืม เป็นแบบ
คือสิดี
คือสิดีเนาะสมุนไพร
เออมันก็เกี่ยวกันได้เนาะ
อืมถือบ่
นี่เกี่ยว เออ
มันลงเส้นแค้นจะ
มันลงแขน
เออมันแข็งมาเสร็จแล้วมันมาหย่อพี่
เออ
มันหลุมมันแล้วมันก็มาส้มมัน
เออมันจะมาต่อกับอยู่ลง
อืม
ลง
เส้น
เออ <laughs> ลงมาหอดพี่
เส้นลอย เส้นลอย
<laughs> ต่อกัน
อ่า ก็เลยมันก็สิย่อได้ก็เห็นของข่อยดอก
เออเนี่ยเฮาย่อยากนั่นแหละ
ก็เลยมันก็ย่างเพราะว่ามันแข็งเขางมเขาก็จับ
ตั้งแต่ตอนรถล้มพุ่นนั่นแหละแข
แล้วมันทาง
นข้างขวาน่ะบ่ดีเลยเจ็บ
จะหล่มตะบิดอาจจะก็มาโหลดเขาก็ดี
เออ
ไว้ทูนตกเหือนแค้นไข่มันทางเนาะ
บ่คิดว่าแบบมันโดนๆแล้วมันสิเซาเอง
บ่เศร้าได้ ข่อยเป็นแล้วเขาก็ล่มเองนี่แล้วก็บ่บีบหัวมันออกบ่แล้วมันว่าเขาย่อบ่ขึ้นบัดนี้
เออ เออย่อบ่ขึ้น
จังมันจังไปเมื่อหน้าได้
อืม
มันหลอกกันแล้วบ่สินนี่ว่าสิดีเขาก็ว่ายามัน
อืม
ข่อยปะแล้วข่อยก็คือกันเซยอยู่
อืม
มันย่อแค้นบ่ขึ้น ยับไปนำมือนำมือข่อยมันสิดีคือเขาว่าล้มแล้วก็ยามันดีเองมันว่า
อืมมันบ่ได้ดี
ดีเลย แล้วเขาก็ไล่เอาได้มันจังได้ได้มันเลยอยากเป็นคืออยากเป็นลอยเป็นจังนะมันย่องออย่างเงี้ยนะ
เออ
มันบ่ถ้าอันสั่นดุดๆเลยได้บัดนี้
อืม
แทนกำมันให้ก็บ่อยากเข้าเส้นทาง เอื้อยนะจะว่าเขายังอยู่ไกลเด้เอ้ยพี่น้องเขาไหนนี่ แล้วเราไปบีบอยู่ห้องหมอนี่ก็ยังบ่เห็นคือบ่เห็นคือเส้นบ่เท่าเจ็บมันคือสิมา
แล้วก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อหนึ่งเนาะที่จะพาเลาะเบิ่งสวนเนาะพี่น้องเพราะว่าอัน เห็นหลายคนอันน่ะ ถามเขา <laughs> ถามมาว่าน้องทิพย์อันเป็นจั่งใดสวนเดี๋ยวนี้แบบ ปล่อยสวนแล้วบ่หั้นนะโอ้หรือว่ายังเฮ็ดอยู่บ่อิหยังจั่งใดเนาะแล้วก็อันนี้ก็เลยว่าสิพาทุกคนเนาะมา เบิ่งสวนหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> มาอัปเดตสวนหน่อยหนึ่งว่าสวนเป็นจั่งใดแล้วเนาะอันนี้ก็คือ หลังหาดน้ำปั่นเนาะทุกคนนี่ อันนั้นก็คือจะเป็นทางใหญ่เนาะซึ่งในตอนนี้เราก็ได้เฮ็ดรั้วแล้วคือทิพย์บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแต่ว่าสวนก็บ่ได้ปะเนาะแต่ว่าทิพย์บ่ได้เฮ็ดเองก็ อันนี้ก็ให้คนมาพังลักหัวให้ <laughs> เฮ็ดเองแล้วก็เดี๋ยวก็สิป่วยอีกเนาะพี่น้อง <laughs> ซ้อมแต่อยากป่วยจักมันเป็นจั่งใดเนาะนี่อันนี้ก็ซื้อเอาเนาะลักหัวเพราะว่าบ่อนอยู่ดินทิพย์นี่ล่ะมันอันน่ะมันบ่อยากมีใหม่แล้ว ก็เลยว่าได้ซื้อเอาอันนี้ก็ลัก 6,000 กีบ 6,000 ก็3,000 ก็10 บาทเนาะ อันก็20 บาท หรือว่าบ่ฮอด20 20 บาทนี่แหละประมาณ20 บาทลักละ20 บาทเนาะซึ่งอันนี้ก็คือทิพย์ที่เคยเว้าไว้ว่าทิพย์สิ ล้อมหัวทั้งหมดเลย อันนะโอ้อันนี้เพิ่นเอามาเปิด อันนี้ เปิดใหม่เนาะ ทิพย์สิล้อมหัวทั้งหมด ตั้งแต่สวนเทิงลงมาฮอดอัน หาน้ำปั่นเลยนี่ตอนนี้ทิพย์ก็ได้เห็นตามที่เว้าไว้เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เดตอนนั้นก็ เห็นล้อมหัวแล้วซึ่งยังเหลือแต่ น้ำหมักจับเนาะ ลวดน้ำยังบ่ได้ซื้อมาใส่อันนี้ก็หากะฟังแล้วประมาณ 3-4 มื้อก่อนเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ทางขึ้นไปเถียงนาเด้อพี่น้อง ลมแห้งมื้อนี้นะ มื้อนี้ลม เนี่ย ลมแห้งอ้าว <laughs> ของโอ้ย ของเนาะ เดี๋ยวจะ พาไปเลาะเบิ่งสวนหญ้าแล้วก็ไปเบิ่งว่า อ่างน้ำที่เฮ็ดฮอดไสแล้วหลายคนก็ถามอยู่ <laughs> อ่างน้ำของน้องทิพย์อันเฮ็ดแล้วบ่เนาะว่าสิเฮ็ดอ่างน้ำเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะเพราะว่า ก็ยังบ่ได้เฮ็ดหลายดอกเพราะว่า น้องชายพาไปเฮ็ดเรือนให้เขาอยู่ แถวไกลๆนี่แหละ เพิ่นกำลังก่อได้มื้อหนึ่งหรือสองมื้อนี่แหละพอดี เขาบอกให้ไปเฮ็ดเรือนแล้วก็น้องชายก็อยากหาเงินแหน่ก็เลยว่า ไปเฮ็ดเรือนก่อนแล้วจึงมา เฮ็ดอ่างน้ำต่อเนาะ <laughs> นี่อันนี้ก็ย่างมาฮอดครึ่งทางแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวมันก็ นี่แหละกำลังหลอมไปตามดินอันนี้ก็คือดินที่มามันจะมาแบบนี้เนาะ แล้วก็สาดไปแบบนั้น แล้วงูไปแบบนี้แล้วก็ลงฝุ่น หาน้ำปั่นนี่อันนี้ก็กกพร้าวมื้อหน้าสิ เฮ็ดโฮมสเตย์แถวนี้พี่น้อง หน้ากกมะพร้าวนี่ แล้วก็อันนั้นแม่นเที่ยงนาเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวทิพย์สิพาย่างออกไปเบิ่งทาง ทางก่อน บ่อนที่อุปกรณ์อยู่คนละหม้องละแจ้ อันนี้ก็เฮือนน้องสาวเนาะ อันนี้เพิ่นกำลังสิขุดห้องน้ำ แล้วก็อันนี้แม่นดินบล็อก ดินบล็อกเพิ่นแบ่งเพิ่นสั่งมาพร้อมทิพย์เนาะทิพย์เพิ่นสิสั่งมาเฮ็ดอ่างแล้วเพิ่นก็ขอ อันในงบทิพย์แหน่ <laughs> ทิพย์สิใส่แต่400ก่อนเนาะแต่เพิ่นสั่งมา1,100ขอเฮ็ดห้องน้ำแหน่ว่าซั่น ก็เลยอัน สั่ง1,100แต่ว่าทิพย์จ่ายเนาะแล้วก็พูนอ่ะท่านผู้ชม บ่อนอันหินน่ะอยู่นอกทางพุ่น นี่เนาะถ้าพี่น้องเคยได้เบิ่งตอนทิพย์ไลฟ์สดตอนนั้นก็คือหินยังอยู่หม้องนี้เนาะ เพียหินอยู่พี่มาใกล้ๆเพราะว่าตอนนั้นสั่งหินมาว่าสิเฮ็ดอันอ่างนี่แหละ แล้วพอดีอันตอนนั้นแล้วมันฝนบ่เซาจักเทื่อก็เลยว่าได้โจะเนาะแล้วบ่ได้เฮ็ด แล้วก็ทรายมันอยู่พุ่นพี่น้อง <laughs> ทรายหั้นอยู่ใน ทรายละแม่นอยู่พี่เนาะ เพราะว่าที่แรกว่าอันเทาะหินอยู่พุ่นแล้วแล้วสิเอาทรายไปลงหม้องหั้นแล้วรถมันไปบ่ฮอดมันฮอดแต่หม้องนี้ก็เลยว่าเอาลงหม้องนี้แต่ว่ามีขี้งัวขี้อันนี้มาปนนำแล้วเพราะว่างัวมานอนอยู่นี่ แล้วก็อันนี้ก็เรือนน้องสาวที่ขึ้นไปตอนนั้นเนาะ <laughs> ปองเยี่ยมยังเอาผ้าบังใส่อยู่ยังบ่ได้ บ้านมัน แล้วก็อันนี้ก็คือ ดินบล็อกที่สั่งมาเนาะ1,000ก้อน สำหรับก่ออ่างแล้วก็เฮ็ดห้องน้ำน้องสาวขอเฮ็ดห้องน้ำ นี่อันนี้ก็เป็นกองทรายเก่าเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบ่อนก่ออ่างน้ำบัดนี้แต่ว่าเราสิบ่ขี่เรือเนาะเดี๋ยวสิพาไปทางนี้เอา นี่ก็กกมะขอที่ทิพย์เคยอันนะมาไลฟ์สดในนี้เนาะกินมะขอ นี่อันนี้ก็ น้องทรายตัดเอาไหมไปเฮ็ดหยังบุนี่ นี่เนาะ กะส่วนมันก็บ่อยาก งามเลยแหละ <laughs> น้ำมันอยากแห้งแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็ บ่ได้ใส่ฝุ่นมันแหน่ โอ้แบะเขามากินได้นี่ นี่เด้ดินบล็อกเนาะอยู่นี่ก็แม่น แล้วก็อันนี้แม่นสวนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพาเลาะเขาอึบ โอ้แบะมากินก่อนเลยจักมันเข้าทางใดเนี่ย แบะมากินหญ้าทิพย์ ดู บ่แม่นแบะตัวเองได้แบะคนอื่น น่ะ จักแบะเองเนี่ยก็บ่จักแต่แบะเองมีสองตัวหนึ่งเนี่ยมันมากินเลย นี่เนาะอันนี้ก็สวนหญ้าในปัจจุบันนะพี่น้องอันนี้ก็ ทิพย์เอาอันกกกล้วยมาปลูกใส่นี่มันจะเป็น กกกล้วยก็สิมีหลายต้นอยู่มันติดแล้วแต่ว่าบ่ได้รดฝุ่น บ่ได้รดน้ำมันใกล้สิ แห้งแล้วแหละนี่หญ้ากำลังงามเนาะแล้วก็อันนี้ก็หญ้าเนเปียนะพี่น้องอันนี้หญ้าหวานหญ้าเนเปีย นี่ นี่ก็ก้นกล้วยน้ำอยากแห้งแล้วนี่ บอกน้องชายให้ฟ้าวเฮ็ดอยู่แต่ว่า เพิ่นว่ายังอั่น ขอเฮ็ดเรือนเขาก่อนว่ะ นี่เนาะ นี่ แล้วก็ทางนี้มันอยากแห้งทางนี้มันดินแบบ ดินบ่อยากแม่นดินเก็บน้ำหั้นนะ นี่ก็กล้วย ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องสวนทิพย์ อันนี้ก็ต้นมะขามใหญ่เนาะ นี่มันเริ่มอยากแห้งแล้ว สิได้จัดเวลาลงมาเบิ่งสวนอีกแล้วพี่น้อง บางเทื่ออาจสิได้ ให้คนมาใส่ฝุ่นอีก นี่ ต้นกล้วยมีหญ้า อันนี้ก็คือสวนแถวนี้มันอยาก แห้งหลายแล้วมันอยากตาย ก็ต้นกล้วยหลายอยู่ต้นกล้วยนะที่ปลูกหลายอยู่ เด้หญ้า นี่เนาะ โซนนี้ อันนี้โซนที่สองเลยพี่น้องว้าวมีหน่อไม้ เออนี่ นี่มีหน่อไม้แล้วหน่อไม้ไหลเด้แถวนี้ก็กึ่งๆคือแถวนี้ก็มีบ่ โอ้มีหน่อไม้เกิดทั้งนี้ก็เกิดเที่ยว นี่ หน่อไม้ไหลโอ้ย เอาอันนั้นมาหดก่อน เอาหนามมาหดก่อน นี่โอ้เกิดเลยนี่ต้นนี้ก็แม่นเนาะนี่ นี่เกิดแล้ว แล้วก็ มีตามต้นเลย นี่แล้วก็อยู่นี่นำเนาะ อันนี้ก็หน่อไม้ไหลแล้วก็ต้นนั่น ต้นนี้ยังบ่ออก แล้วก็ต้นนี้นะพี่น้องโอ้ออกอยู่ได้นี่เด้นี่หน่อไม้ไหลมันก็ออกอยู่นี่เด้ต้นนี้ก็แม่น เออบ่ได้จอบ <laughs> สวนจะสิตายพี่น้อง เด้ อันนี้ไข่แน่แต่มองนี้อยู่นี่มองนี้ก็งามอยู่บอนนี้ก็คือบอนที่มาเก็บอัน มักถั่วกับน้องอูเนาะที่อุมากับอู อันนี้บริเวณนี้เนาะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นแบบนี้ซึ่ง ถ้าเป็นยามแล้งนี่มันก็อยากแห้งหลายอยู่ โอ้แถวนี้งามเนาะ ก็ใหญ่ดีขนาด นี่ปีนี้บ่ได้ไปคออันนั้นน้ำเพิ่นแหละ บ่ได้ไปคอสวนเพิ่นเลยเนาะ หมางเอาอยู่นี่ออกไปปลูกตืมแต่ว่า ทิพท่าให้ระบบน้ำมันดีกว่านี้เนาะแล้วก็ ทิพสิอันนะ สิใส่สปริงเกอร์ แล้วมันก็สิปลูกอันอื่นได้ต่อเด้วันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นโซนกลางเนาะพี่น้อง โซนกลางหรือว่าโซนที่3เนาะที่บุกเบิกใหม่แต่ว่า แห้งหลายแล้ว <laughs> นี่เนาะอันนี้เป็นหัวตะไคร่เด้หัวสิไข่ที่ปลูกอันนี้ก็ประเภทกกมังกรอิหยังที่ปลูกเนาะแต่ว่า บ่ได้รดมันเริ่มบ่อยากอันนั้นแหละมันบ่ออกมันบ่ตายแต่ว่ามันบ่แตกงอ เนี่ย บ่ตายแต่ว่าบ่แตกหน่อออกมา อันนี้มักสลีนี่ตายไปแล้ว แล้วก็อันนี้ <laughs> ลายอยู่เด้ มังกรเนาะส่วนนี้ส่วนมังกรแล้วก็อันนี้ก็ อันน่ะต้นกล้วยเด้ต้นกล้วยน้ำถึกแล้วเพิ่นก็งาม แล้วก็อันนี้เนาะอ่างเด้อพี่น้อง หอด2 เมตรอยู่วะเนี่ย40 40 50อ๋อหอดอยู่เนาะพี่น้อง2 เมตร อันนี้อ่างน้ำ อ่างน้ำนี่ก็คือ2กว้างนี่2 เมตร แล้วก็สวนยาวไปจังซี่น่ะ6 เมตรแล้วก็ตั้งขึ้นจังซี่น่ะ2 เมตร20เนาะ ที่บอกน้องทรายแล้วก็ ให้เพิ่นเท ข้านนี่จักเทหรือหยังวะนี่ คือสิแม่นเทแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้แม่นทางใน เฮ็ดได้แต่มื้อหนึ่งสองมื้อนี่แหละแล้วก็ ไปเฮ็ดอันนั้นต่อ นี่เนาะพี่น้อง เพิ่นยังไปเฮ็ดเฮือนเฮือนก็อยู่หม้องหั้นนี่เฮือนออกไปหันก็แม่น นี่เนาะอันนี้ก็คืออ่างน้ำในปัจจุบันซึ่งอันนี้ก็ได้งบประมาณจากแฟนคลับฝั่งไทยเนาะที่ให้ทิปมาอยู่ 10,000 เนาะช่วยเฮ็ดอัน อ่างน้ำซึ่งได้ซื้อหินซื้อทรายแล้วก็ซื้อดินบล็อกไปแล้วตอนนี้ ซื้อปูนซื้อเหล็ก จักเพิ่นซื้อบ่เหล็ก เอาเงินให้น้องสาวเป็นคนนั้นสั่งให้ แล้วก็อันนี้ก็แม่นสวนเนาะพี่น้อง นี่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อแฟนคลับฝั่งไทย หลายฐานเนาะที่เคย คอยช่วยเหลือทิพย์แล้วก็ อันน่ะส่งเสริม <laughs> ในการเฮ็ดการเกษตร แล้วก็อันนี้ตายบางส่วนโอ้เสียดายดิ นี่นะบ่ได้มาเบิ่งมันเนาะพี่น้องแต่เสียดาย ตัวนี้ต้นอ้อย นี่โอ้ มีต้น มีต้นแตกก็มี โอ้สิได้อัน เอาอันนั้นมาหดก่อนสิแห้งตายอีกแล้วตัวนี้ก็ได้ นี่เนาะพี่น้อง ปลูกแล้วบ่ได้อันหดก็ตายอีกแล้วเนาะ <laughs> เด้ ว้าวตัวนี้แตกแล้วสิได้ กินเลยนี่แตกเลยเนาะพี่น้องเอ๊ะมันก็แตกอยู่เด้อจ้า เพราะว่าเมื่อก่อนให้น้องชายสูบน้ำใส่ละ เพิ่นสูบบ่ทันแล้วเด้นี่ นี่เนาะ นี่โอ้ก็ออกอยู่ ปูน เดี๋ยว น้องชายก็ข้าไปเฮ็ดเฮือนจักสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ นี่เนาะเอานี่บ่แม่นปลูกทางปีนบ่นี่ นี่เนาะพี่น้องแล้วก็อันนี้ก็แม่นสวนโตโซนทางหลัง โซนทำอิฐเนาะที่บุกเบิกแล้วก็อันนี้แม่นอันนะ อิหยังเกาะ มันสำปะหลังแต่ว่า โอ้ตัวนี้มันสำปะหลังแบบอัน กินหัวเนาะมันสิมีมันสำปะหลังแบบว่ากินอันนะ กินดอกก็มีเนาะคือสิแม่นตัวนี้กินดอก นี่นะพี่น้องอันนี้ก็คือสวนทำอิฐของทิพย์ นี่ เด้ ก็งามอยู่ นี่เนาะ ก็หญ้าดกปกนาอยู่ บุกเบิกคือแบบว่า ดินนี่ก็ เป่าวางมาแบบว่า หลายปีเลยเนาะตั้งแต่ทิพย์เกิด <laughs> กะสิมีแต่ปะแบบ ยามแล้งกะ ปล่อยปะยามฝนกะบ่ได้ใส่อิหยังมัน มาปีนี้ทิพย์หาก็ได้มาอยู่บ้านก็เลยแบบ พาน้องๆบุกเบิก ก็ได้ส่ำนี้ ไปทีละน้อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทิพย์ก็ว่าไปไวเติบได้นี่เพราะว่า ทิพย์ก็กลับบ้านมาโตเปล่าบ่ได้แบบมีเงินเก็บอิหยังมาเพื่อ <laughs> มาอั่น บุกเบิกมาสร้างสาพัฒนาแต่ว่า ก็ได้จาก YouTube ล้วนๆพี่น้อง <laughs> เออ นี่เนาะได้จากพี่น้องช่วยเหลือ นี่อันนี้ก็ ตอนนั้นแถวนี้หั่นปลูกรุ่นเดียวกันน่ะตายหมด ตายหมดแล้วทีนี้หั่นทิพย์ละ มาปลูกซ้ำใหม่แต่ว่าขุดเป็นคู่ ขุดเป็นคู่จั่งซี้ล่ะจึงได้เพราะว่าตอนที่ปลูกตอนแรกแล้วแม่น น้ำแบบมักไหลแต่เพิ่งลงมาหลุมแถวนี้มันสิไปทึมน้ำ แล้วมันตายเดี๋ยวนี้แบบว่า บ่ตายแล้ว แต่ว่ากำลังแห้งเนาะพี่น้อง นี่ก็ต้องได้จัดการแบบเร่งด่วน สำหรับสวน เฮ้ย คือเห็นตัวใดก็อยากเฮ็ดเนาะ อิหยังก็อยากเฮ็ด กะนี่ก็คือสวน เห็นพี่น้องหลายคนถามอยู่เนาะ บ่ได้อัปเดตให้เบิ่งตั้งแต่ปลูกหญ้าแล้วก็บ่ได้อัปเดต <laughs> แล้วก็อันนี้ก็เป็นบริเวณหนองเนาะ ได้หัวก็จะเริ่มเฮ็ดตั้งแต่ผีไปพี่น้อง เฮ็ดตั้งแต่ผีลงไป จนฮอดพูนลังสีขาวๆอันน้ำปั่นเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นหนอง ซึ่งปีนี้ก็ปล่อยปลาอยู่33ถุง นี่ แต่ว่าน้ำนองนี่ยามแล้งมันอยากบกก็เลย ท่าเบิ่งให้มันแล้งๆคักๆประมาณช่วงเดือน4เดือน5ก็สิได้ เจาะบาดาลช่วย นี่ อันนี้ก็คือ สวนหญ้าเนาะพี่น้องก็สิพาพี่น้อง เบิ่งแต่ส่ำนี้ก็ ทิพย์สิกลับไปเรือนแล้วก็ไปเบิ่ง เครื่องที่พี่น้องฝั่งไทยฝากมา บริจาค เนาะเป็นเสื้อผ้ายังบ่ได้โละเบิ่ง ก็สิจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะท่านผู้ชมก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจที่มอบให้ทิพย์เสมอมาเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยอเมริกา แคนาดานิวซีแลนด์ฝรั่งเศสอังกฤษแล้วก็ประเทศอื่นๆเนาะพี่น้องก็ ขอบคุณหลายๆอีหลีเด้อสำหรับน้ำใจที่ คอยช่วยเหลือเนาะก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย